สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ทักทายสบายดีพี่น้องสุคนเมิดสุหม่องสุบ่อนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ช่างโรจน์สิพามาชมสวนองุ่นครับ สวนองุ่นนี่กะตั้งอยู่บ่ไกลครับ อยู่โคกหนองนาคุณป้าพิษ พิกัดกะอยู่บ้านโพนทองหมู่ 8 ตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครครับผม บรรยากาศภายในโรงเรือนเป็นจั่งใด ช่างโรจน์สิพาไปชมครับ พอมาฮอดทางในกะ อุณหภูมิในโรงเรือนกะพอดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮ้อนบ่อบอ้าวแต่อย่างใดครับ เนื่องจากว่าเพิ่นมีแผ่นตาข่ายหรือว่าแผ่นมุงนี่เนาะครับเนาะ เพิ่นกะซอยระบายอากาศครับ แล้วกะเมื่อคืนนี่มีฝนครับ ฝนตกเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ทางสกลนคร ตกกะตกบ่แฮงปานใดครับ ลมทองหลายครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศภายในโรงเรือนกะป๊าดโธ่ พุ้นนะครับ มีแต่หมากองุ่นอ้อยต้อยครับพี่น้อง หลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียว พุ้นนะครับ ทางนี้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยงามๆ ป๊าดโธ่ พุ้นนะครับ นี่ทางนี้ครับ อ๋อ โธ่ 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 อันนี้เพิ่นปลูกบ่ทันได้ฮอดปีเด้อครับเด้อ น่าจะประมาณเดือนหน้าครับ สิฮอดปี นี่ก็ให้ผลผลิตสองรอบแล้วเด้อครับเด้อ รอบแรกนั่นเพิ่นเก็บไปหมดแล้ว อันนี้รอบที่สองครับ พี่ครับมาเบิ่งฝั่งนี่ ทางนี้ผัดสุกเด้อบาดนี้ ออกเป็นสีดำๆ สีคล้ำๆ ครับบาดนี้ พุ้นน่ะ แดงองมงเองเม่งอยู่ อุ้ย เป็นตาแซ่บคักเนาะครับเนาะ พุ้นนะครับ บ่ว่าพวงใดกะสุกเต็มเครือเต็มฮาวเลยแล้วก็ได้ พุ้นทางนี้แฮงหลายครับ พุ้นน่ะ โอ้ สีสันมันเป็นจั่งซี้เนาะครับเนาะ โต แต่สะออนครับ อย่างหลายเลยครับพุ้นน่ะ อ๋อ งามงามงามครับ พุ้นน่ะ เบิ่งทางนี้กะ ทางนี้เริ่มสุกหลายครับ เริ่มสุกหลายแล้วทางนี้ พุ้นนะครับ สวยๆ งามๆ เลย พุ้นน่ะ พวงนี้แฮงพวงใหญ่ครับ พุ้นน่ะ อย่างงามเลย โต ตาสะออนครับพี่น้องครับ พุ้นน่ะ สกลนครก็ปลูกองุ่นได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะครับ พวงนี่ สุกเกือบสิเต็มพวงแล้ว อ๋อ คัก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  สำหรับผู้ใดที่สนใจการปลูกองุ่นเนาะครับเนาะ ปลูกในโรงเรือนแบบนี้ครับ เขตอำเภอคำตากล้า ที่นี่โคกหนองนาคุณป้าพิษครับ ผู้ใดสนใจอยากปลูกหรือว่าอยากมาศึกษาดูงานกะ ทางฟาร์มหรือว่าทางโคกหนองนาเพิ่นกะยินดีต้อนรับเด้อครับเด้อ เพิ่นกะยินดีให้คำปรึกษาแล้วกะแนะนำวิธีปลูก พร้อมด้วยขั้นตอนการดูแลรักษาเด้อครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ